พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดยโสธรค่ะ มีการจัดงานเทศกาลอาหารดีดนตรีมันส์และบอลลูนครั้งที่ แปด เป็นการโต้ลมหนาวอย่างคึกคักเลยนะคะ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวค่ะ นายชาญชัยสอนศรีวิชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เปิดงานเทศกาลอาหารดีดนตรีมันส์และบอลลูนจังหวัดยโสธรครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายกเทศมนตรีเมืองยโสธร ภาครัฐภาคเอกชน ผู้ประกอบการร้านอาหารและภาคีเครือข่ายนะคะ ซึ่งมีการเปิดงานที่ลานกิจกรรมกลางแจ้งร้านอาหารบ้านคุณย่า สาขาริมทวน ข้างวิมานพญาแถน อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะ ซึ่งทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยโสธรก็ได้ร่วมกับบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดยโสธร หอการค้าจังหวัดยโสธร เทศบาลเมืองยโสธร ส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและภาคีเครือข่ายนะคะ จัดงานนี้ขึ้นค่ะ จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อประชาสัมพันธ์สนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดยโสธร ตลอดจนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดยโสธรค่ะ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีค่ะ
โดยภายในงานค่ะประกอบด้วยเทศกาลอาหารจากชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า ทั้งในพื้นที่จังหวัดยโสธรและจากทั่วประเทศ ชมการแสดงจากศิลปินที่มีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นเปิ้ลปทุมราช บิวจิตรชริยา ยูกิ ไหทองคำ ไหมไทยหัวใจศิลป์ และมาลีหัวหน้า พร้อมทั้งมีการประกวดขบวนพาเหรดแฟนซี การแสดงโชว์บอลลูนถ่ายรูปจุดเช็คอินไฟ ไฟตูมกานะคะ แล้วก็โคขุนหนองแหนด้วย การออกบูธจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ และของกินของฝากมากมายทีเดียวค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดยโสธร ทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีความสุขมากยิ่งขึ้นต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้ไปเที่ยวกันค่ะ จัดงานถึง สิบห้า ธันวาคมเลยค่ะ